ปัจจุบัน ‘โด่ง อรรถชัย’ ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาบนหน้าจอโทรทัศน์อยู่บ้าง สำหรับ ‘โด่ง อรรถชัย’ อนันตเมฆ อดีตนักแสดงชื่อดัง โดยเส้นทางในวงการบันเทิงของเขานั้น เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบมาก่อน จากนั้นจึงมีผลงานการแสดงครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่อง เธอร้องไห้เมื่อคืนนี้ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จากการกำกับของเพิ่มพล ชเยอรุณ ต่อด้วยผลงานทางภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ซึ่งบทบาทช่วงแรกมักได้รับเป็นพระเอกกับพระรอง ต่อมาจึงพลิกบทบาทสำคัญเป็นตัวร้าย ในระหว่างที่มีชื่อเสียงช่วงแรก เคยมีข่าวคราวว่าคบอยู่กับริสา หงส์หิรัญ ดารานักแสดงนางแบบสาวและรองมิสไทยแลนด์เวิลด์อันดับหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลงานในระยะหลังเป็นครูสอนการแสดงที่สถาบันการแสดงของกันตนา รวมทั้งเป็นพิธีกรในรายการทางช่องเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และรับบทเป็นอาจารย์ในละครชุด น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ทางช่องสาม และบทพระมหินทราธิราช ในละครอิงประวัติศาสตร์เรื่อง กษัตยา ทางช่องห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ‘โด่ง อรรถชัย’ คือหนึ่งในผู้ที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศหลายประเทศอาทิ เดนมาร์ก กัมพูชา ล่าสุดได้เผยแพร่ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ อรรถชัย อนันตเมฆ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า กลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา ขอบคุณทนายวิญญัติ ชาติมนตรีที่ทำเรื่องนี้จนสำเร็จ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยประสานงานจนสำเร็จครับ เอาเป็นว่าประเทศที่ไปก็ประเทศเพื่อนบ้าน แต่ไม่ขอระบุประเทศนะ แล้วก็ย้ายไป สองถึงสาม ประเทศ พอไปจะมีคนติดต่อไปอยู่ที่นี่ไหม อยู่ที่นั่นไหม จริงๆแล้วก็มีที่ให้เลือกอยู่เยอะมากนะ อยู่ต่างประเทศลำบากไหม ลำบากกายไม่มาก เพราะว่ามีคนช่วยเหลือเป็นเพื่อน คือเขาก็โอบอุ้ม แต่มันลำบากใจอย่างที่บอกมันไม่ใช่บ้านเรา ตอนนี้พอได้กลับบ้านรู้สึกดีใจ ก็คือมันเร็วกว่าที่คิด ส่วนรายได้เพื่อการใช้ชีวิตที่ต่างแดนของโด่ง นอกจากเงินเก็บส่วนตัวช่วงเป็นนักแสดง เขายังมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์อาบน้ำดูแลผิวหน้า และผิวกายภายใต้แบรนด์ของตัวเอง และของแฟนสาวที่อยู่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการใช้จ่ายและปลดหนี้ต่างๆในประเทศไทย